ครับสวัสดีครับกับเดือนพฤษภาคมนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเดือนพฤษภาคมฮะหลังจากที่ผมทำคลิปมาแล้วเมื่อเมษา ช่วงนี้ก็ยังช่วงของเวลาหยุดอยู่บ้านอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าผมก็ต้องขยับขยายทำมาหากินนะฮะ เพราะถ้าไม่ทำมาหากินแล้ว หนี้มันไม่ได้หยุดไปด้วยค่าใช้จ่ายมันไม่ได้หยุดไปด้วยมันแค่พักชำระเลื่อนการชำระไปเท่านั้นครับไม่ดราม่าดีกว่า เอาเข้าเรื่องเลยกันพอดีผมนั่งรื้อตู้ของผมแล้วเจอเหรียญฮะ ซึ่งเป็นเหรียญที่ผมสะสมไว้เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเริ่มสะสมนะฮะประมาณปียุค สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต้นๆ ห้าเอ็ด ห้าสองเนี่ยครับ แล้วก็หามาโดยตลอดตอนนั้นมีแรงบันดาลใจมากเกี่ยวกับเพชรพระอุมา เหรียญนี้เป็นเหรียญ สมเด็จพระแม่อุมาเทวีนะฮะปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้านหลังจะปั๊มคำว่าเพชรพระอุมาพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็น จากข้อมูลที่ได้มาคือเป็นเหรียญ ที่ออกโดยวัดแขก วัดแขกตรงสีลมแล้วก็ทำมาเพื่อคนชมภาพยนตร์เรื่องเพชรพระอุมาที่เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นนิยายอมตะของคุณพนมเทียนนะฮะ ครับเริ่มเลยแล้วกัน สมัยก่อนนั้นการ search หาข้อมูลเหรียญนั้นน้อยมากแล้วก็ตัวจริงเหรียญเหรียญเนี่ย ตัวจริงเหรียญก็ไม่ผมไม่ค่อยได้เห็น ผมเลย search ในเน็ตในเว็บตอนนั้นมันมีเหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะแต่ผมหาไม่เจอแต่ว่าผมไปเจอของจริงเนี่ยโดยการที่จะว่าฟลุกก็ได้นะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญแรกที่ผมเจอ เนี่ยจะเป็นเหรียญที่โดนโดนเจียเจียขอบมาหมดแล้วไอ้เจียห่วงห่วงนะฮะ ที่ผมไม่ได้เอาออกจากถุงเพราะว่าด้านหลังผมจะเขียนว่าเจอจากที่ไหนเหรียญนี้ผมเจอจากตลาดสนามหลวงสองนะฮะแล้วก็จะเขียนราคาไว้ทุกเหรียญ ในช่องในกล่องนึงเนี่ยมันจะเหรียญเก็บได้ทั้งหมดสามสิบหกเหรียญ เนี่ยเหรียญที่หนึ่งถึงเหรียญที่เก้าเนี่ยฮะลำดับสิบถึงสิบเอ็ดเนี่ยดูเหรียญที่สิบก็ได้เหรียญสวยๆเหรียญนี้ก็ไหลทองนะฮะ สวยๆ ผมไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมฮะเพราะว่าผมโฟกัสผมใส่แว่นมองผมไม่เห็นนี่ผมเลยพยายามโฟกัสจากกล้องให้ดู ครับผม เนี่ยฮะเหรียญนี้ก็บูชามาห้าสิบบาท คือสมัยก่อนนั้นเหรียญนี้ไม่ใช่เป็นที่นิยมตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นที่นิยมนะฮะเพียงแต่ว่าเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นบางคนเท่านั้นที่ หลงไหลในเพชรพระอุมาชอบเป็นแฟนคลับในเพชรพระอุมา ถามว่าทำไมผมถึงได้เอาเหรียญชุดนี้มารีวิวจริงๆผมเคย ทำไว้แล้วในเว็บเว็บหนึ่งเว็บพันทิปอะฮะ สมัยต่อเมื่อประมาณปีสองพันเมื่อ ห้าหก ปีก่อน เคยทำไว้แล้วแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกับเอาของเก่ามาทำใหม่เพื่อจะทำคลิปบันทึกไว้ในช่องบางระลึกของผม ครับผม เหรียญพวกนี้บูชามาไม่แพงฮะถ้าถ้าแพงสุดก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย เพราะดังนั้นบูชาจากเว็บไซต์ รวมค่าโอนค่าอะไรด้วยก็แล้วประมาณ สี่ห้าร้อย ต่อเหรียญ ก็ได้มาไม่กี่เหรียญหลังจากนั้นผมก็เดินหาเองเดินทุกที่นะฮะที่มีตลาดพระในกรุงเทพท่าพระจันทร์สนามหลวง จตุจักรแล้วก็ตามแหล่งที่มีแถวพระนนทบุรีอะไรพวกนี้ตามตลาดกรมชล ตลาดของเก่าที่มีพระก็จะเดินหาดู ก็จะได้มาสนามหลวงตั้งแต่สมัยเมื่อสิบปีที่แล้วสนามหลวงยังมีกลางคืนที่สนามหลวงอยู่รอบๆนะก็ยังก็ยังได้อยู่ แล้วก็ตามต่างจังหวัดไปจังหวัดไหนก็จะดู ก็จะตามต่างจังหวัดส่วนใหญ่ก็ผมจะเจอที่จังหวัดตัวเองเนี่ยฮะก็คือศาลหลักเมืองสิงห์บุรีเจอเยอะที่สุดเพราะว่าไปเดินบ่อย เหรียญที่หนึ่งถึงเหรียญที่เก้า สิบถึงสิบแปดเนี่ยฮะรวมมาทั้งในหนึ่งกล่องเนี่ยก็คือ สามสิบหกเหรียญนี่ก็เป็นกล่องแรก หลังจากนั้นผมก็เก็บมาเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ ก็เกือบสิบปีเหมือนกันนะฮะ ก็ได้อะฮะและนี่ก็คือกล่องที่สอง ก็สามสิบเจ็ดถึงเหรียญที่เจ็ดสิบสองมีทั้งกระไหล่เงินกระไหล่ทองลองดูชัดๆก็ได้อ่าเดี๋ยวเอากล่องแรกให้ดู ชัดๆก่อนฮะทั้งหมด เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูเนี่ยฮะ ไม่รู้โฟกัสเห็นหรือเปล่านะครับเพราะผมมองมองจากจอผมมองไม่เห็น เนี่ยนะฮะกล่องแรก นี่กล่องที่สองก็อีกสามสิบหกเหรียญก็รวมแล้วก็จะเป็นเจ็ดสิบสองเหรียญ ทุกเหรียญผมจะเขียน ถุงอยู่อะฮะผมจะเขียนที่อยู่ที่ที่ได้มาแล้วราคาที่บูชามา ถูกสุดก็ยี่สิบบาทนะไปคุยกองเป็นกองกองอยู่ที่ท่าพระจันทร์จำได้ แล้วก็นี่ก็เป็นกล่องสุดท้ายซึ่ง ผมไม่เจอมาน่าจะเกินสามปีแล้วนะฮะที่ไม่ได้เจอเหรียญมาเพราะว่าหนึ่ง ด้วยช่วง สามสี่ ปีนี้ผมมีภาระภาระเยอะก็คือต้อง อ่าค้าค้าขายอย่างเดียวไม่ค่อยมีเวลาไปเดินเล่นเท่าไหร่ ก็คือเดินจับของขายไม่ได้ดูตลาดพระเท่าไหร่เพราะผมไม่ใช่เซียนพระนะฮะบอกไว้ก่อนผมไม่มีความรู้เรื่องพระที่เดินตลาดพระก็เพื่อจะหาเหรียญนี่แหละเหรียญสมเด็จพระแม่อุมาเทวีเพชรผู้มาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่หามา นอกนั้นก็เจอเหรียญปรับปลายเหรียญเหรียญสมเด็จพระนเรศวรตอนนั้นหนังสมเด็จพระนเรศวรก็หาบ้างแต่มีไม่เยอะตอนนี้ก็ให้น้องชายไปหมดละ ครับผมนี่ก็คือจะเป็นเหรียญทั้งหมดนี้ก็คือถ้าเกิดเมื่อกี้มันแปดช่องช่องละเก้าแล้วรวมอีกสองช่องช่องละเก้าก็จะกลายเป็นสิบช่อง ก็เก้าสิบแล้วอีกช่องนึงก็เป็นเก้าสิบเก้านั่นก็เหรียญที่นี้ก็คือเหรียญที่ร้อย ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าและจริงๆผมมีอีกหนึ่งเหรียญ เก็บไว้ใน กระเป๋าเดินทางหมายถึงเป็นกระเป๋าสะพายที่ไว้เวลาไปเดินจับของดูอะไรผมก็จะเก็บเหรียญนั้นติดตัวไว้เสมอ ก็คือก็จะมีร้อยหกเหรียญ ผมเคย ร้อยหกเหรียญครับเท่าที่ที่มีอยู่กับตัวตอนนี้ฮะเดี๋ยวผมให้ดูอีกอีกรอบนึงในการเหรียญนี้ก็จะเป็นกระไหลน่าจะเป็นกระไหลเงินนะฮะ เห็นชัดไหมฮะ ผมจำได้ว่า คือเหรียญแรกที่ผมได้เนี่ยผมไม่รู้เลยนะฮะว่าลักษณะเหรียญเป็นแบบไหนผมจำได้ว่าผมหาในเน็ตไม่เจอ จำได้ช่วงนั้นผมมีแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเพชรพระอุมาเยอะก็เลยถึงพอเจอเหรียญแรกเนี่ยมันก็เคยมันเหมือนกับ มันก็จำอยู่ในหัวแล้วว่าเหรียญจะเป็นแบบไหนทรงกลมมีลายขอบขอบด้านหน้าองค์พระพระแม่อุมาเทวีก็จะเป็นนั่งอย่างอย่างประมาณนี้ฮะ ผมผมเจอเหรียญในลักษณะนี้ซึ่งมีหลายแบบมากนะฮะบางทีเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งแต่ว่ามีทรงแบบนี้เลยเป็นทรงกลมแบบนี้เลยจะไม่ใช่ด้านหลังก็จะเป็นอะไรต่างๆนานาแต่ว่าพอเจอลักษณะนี้ผมก็จะแวบเข้าไปดูก่อนนั่นแหละฮะถึงได้เจอใช่ ตอนนั้นเจอก็หลายที่เจอบ่อยมากฮะ ร้อยกว่าเหรียญแล้ว ด้านหลัง ครับผมปีหน้าก็น่าจะครบ ห้าสิบปีของเหรียญนี้แล้วนะฮะ เหตุผลที่แต่ผมตัดสินใจเอามาถ่ายคลิปให้ชมเพราะว่าหนึ่งผมอยากจะบันทึกไว้ว่าผมเคยทำอะไรไว้บ้าง แล้วก็เป็นเป็นผลงานของผมเกี่ยวกับการหาของสะสม หนึ่งนี้ก็เป็นไอเหรียญสมเด็จพระแม่อุมาเทวีเพชรพระอุมาซึ่งเป็นนิยายที่ผมชอบ ผมเป็นแฟนคลับของคุณพนมเทียนก็ ก็ระลึกถึงท่านแล้วก็ถึงได้สะสมเหรียญพวกนี้ ก็ครับ ก็ไว้เดี๋ยวผมตั้งใจว่าผมจะหาต่อแล้วจากนี้ไปถ้าเกิดมีโอกาสก็อาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้จะเก็บให้เต็มกล่อง กล่องนี้ด้วยก็ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกด แชร์กดติดตามกันด้วยฮะเพราะตอนนี้ผมยอดวิวก็น้อยแต่ไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังคิดว่าจะหาอุปกรณ์เสริมมาช่วยในการทำคลิปให้ดีขึ้น ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ